หลังจากนั้นเพื่อนก็บอกว่าเออเออเออมึงไปดีๆแล้วเอาไฟฉายไปนั่ง ก็เดินเข้าไปนะทุกคนทีนี้ เชี่ยกูไปกับพระนะเข้าไปปุ๊บกูเห็นเลยมึงเห็นเลยเห็นเลยมึงพระหลอกข้างูอ่ะกูวิ่งตะเลิดออกมาเลย กลับบ้านเลย หลังจากนั้นเพื่อนก็บอกว่าเออเออเออมึงไปดีๆแล้วเอาไฟฉายไปนั่ง ก็เดินเข้าไปนะทุกคนทีนี้ เชี่ยกูไปกับพระนะเข้าไปปุ๊บกูเห็นเลยมึงเห็นเลยเห็นเลยมึงพระหลอกข้างูอ่ะกูวิ่งตะเลิดออกมาเลย กลับบ้านเลย หลังจากนั้นเพื่อนก็บอกว่าเออเออเออมึงไปดีๆแล้วเอาไฟฉายไปนั่ง ก็เดินเข้าไปนะทุกคนทีนี้ เชี่ยกูไปกับพระนะเข้าไปปุ๊บกูเห็นเลยมึงเห็นเลยเห็นเลยมึงพระหลอกข้างูอ่ะกูวิ่งตะเลิดออกมาเลย กลับบ้านเลย